โอ้ตะเพียนไง ตะเพียนไงตะเพียนไง ตะเพียนไง
มันอยู่อยู่บ่
ว่ามันอยู่อยู่เนี่ย
หายไป โอ้
โอ้ยบ่ออก
ออกว่าได้ง่ายตัว
ออกบ่ได้พี่น้อง โอ้ยออกบ่ได้อีหลี ออกบ่ได้ ออกปากซุปบ่ได้ อันบ่ บ่รู้ตัวเดียวกันบ่ ปลาดุกพี่น้องปลาดุกโอ้ยโดดแท้ นี่ครับผมปลาดุก ไตป่าซักซุ่มคือเก่าพี่น้องนี่ผู้นำทีมนำทาง ข้างหน้าเฮานี่ครับผม ดุนกันครับสิมานบ่ สิมานปลาคอใหญ่บ่ เมียน เขียดทีร้ายปีนี้ว่าสุดเขียดกบทีร้ายผมว่า โดดโด้งเด้งโด้งเด้งอยู่ไหม
ไป ลองไปงอกัน นี่ ไปไม่ไปที่ โอ้โหล่ะ เดี๋ยวเก็บขึ้นไปหมดเลย มันเป็นอย่างแท้เอาไปดู เป็นอย่างก็ได้ ปลาเพื่อนตัว
ปลาอย่างนี้ เบิ่งก่อนดู ไหนแลนบ่
ที่เลยเชื่อเลย
อืม นี่ปลาเขาสูตร ปลาเขาสูตร ปลาเขาสูตรซะดอกแนวดาบแซ่บ
บ่อหนังตัวนี้ก่อน
ปีนี้ยังสิล่ะน่าหน่อยซักปลาดุก อืม คุณกุบโตป่าอยู่ไส คุณ สากก้อนละ
เขาอยู่
อุ้ย หามึงเอ้ย
รักคือว่าเอาดิ
ข้าหญ้า <laughs> ข้าหญ้ามนออกขี้ตมไป โอ้ตะเพียนไง ตะเพียนไงตะเพียนไง ตะเพียนไง
อยู่บ่ มันอยู่อยู่บ่
ว่ามันอยู่อยู่เนี่ย
อยู่วะ
โอ้อยู่อยู่อยู่
เออ อยู่กับได้ท่วมด้วย อือตรงนี้โคมีโม
ตะเพียนไง
มันเป็นร่อง หาย หายไป โอ้
โอ้ยบ่ออก
ออกว่าได้หงายตัว
ออกบ่ได้พี่น้อง
นี่เลย
โอ้ยออกบ่ได้อีหลี ออกบ่ได้ ออกปากซุปบ่ได้ นี่ครับผม ออกปากซุ่มบ่ได้ครับผม เป็นไร ร้อยเขาหาเลยแม่กี่แม่ อู้ยบก ที่ได้บ่บ่มีปลาดุกเนาะ
โอ้ย
มันมีมีหน่อยตัว
โอ้โหเห็น ปลาดุกที่นี่ตัวน้อยอยู่แบบนี้ นี่ปลาขาวตัวน้อย เดินนี่ของเขา
ซักวะ
เขาเนี่ยเดี๋ยวเขาเที่ยว
ปลาคอพี่น้องปลาคอ ปลาคอ ท่านบ่ ปลาคอ นั่นนั่น
ไปกินบ้านของเขา
นี่ครับผม สวย
โอ้มันขึ้นเลยนะ
ไปแล้วมันคนละตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนละตัวกี้เนี่ย
มันตัวเดียวกัน
บัว
มันตัวเดียวกัน
ซักปุ๊บอีกตัวนึงก็เลี้ยลงมาแล้วไหม
เห็นบ่
อืม
นี่ปลาขาวไทยตัวนี้
ปลายังเห็ดคุณๆอยู่
ปลาคอตัวนึงแรงขึ้นมากเลย ว่าตัวนี้ดอก
ปลายังอยู่นี่คือคุณคุณ บ่มี ปลาหยังคือโคเล็กโคเล็ก
เขาสูง ปลาตะเพียนตัวนั้น ตัวเขาตัวใหญ่ดอกโตประมาณฝ่ามือ นี่เขา
อุ้ย
ไป
ปลาดุก
ไปทางไหน
มันอยู่ตีนพ่อที่กี้เนี่ย
แสดงว่ามันเรียนมาจนซึ่งเลย
อันบ่
ไม่ต้องดู เรียนไม่ถึงเลย
บ่รู้ตัวเดียวกันบ่ ปลาดุกพี่น้องปลาดุกโอ้ยคือโดดแท้
เรียนไม่ถึง
นี่ครับผมปลาดุก หักเงียง
นี่ก็ทำงานไปดู
ปลายัง
เห็นแล้วขึ้นไม่ใช่
ปลาคอพี่น้องปลาคอ อยู่บ่ หรือว่าส่งดินแห้งแท้ เมียนอยู่สิ
อืม ถ้าเขาเรียนไม่ถึงเขาสูงไม่ไปเลย
ว่ายมาเอาง่ายแท้
เอาหน่อย
เนอะ พอหน่อยมาดินแห้งแท้
โอ้ซ้ำ นี่ตัวนึง
ไหน
นี่หนาเขา
โอ้น้อยโพด
มันก็ว่าใหญ่ดีแล้วก็น้อยอีหลีนี่
<laughs> เออน้อยโพดดอกเว้ย
ปลาดุกตัวนี้ป่ะ
บ่ปานใดเดะ ดินน้อยๆก็น้ำมีดอยู่
ปลาตะเพียนสองตัวแรงคู่กันดีดี แรงคู่กันลองซ่องลองซ่อง เนาะ นี่ว่าจะหามเหรอ นี่นะ ก็จะเป็นคุ้นๆอยู่ คุ้นๆอยู่เนี่ย
ซักตัว
คุ้นอยู่นี่เที่ยวละ คนหลวงอยู่มองไหน
เอา เอามาเตรียมทาซ้ำ
ตามเลย
แม่นละติ
บ่โอ้ยมัน อยู่ไสล่ะ อยู่นี่บ่
ทาซ้ำทาซ้ำ
อุ้ยอยู่นี่ดี
โอ้ยหยังวะ
อยู่สูง อยู่สูงเสีย บ่
ไหนพูดอ่ะ แต่ว่าทาซ้ำ
อยู่สูงอยู่
เบิ้งมาบวกนะ
บ่บ่ไม่เถอะ บ่ไป ไปเบิ่งปลาตะเพียนสองตัว
เอาปลาขาวตัว ปลาขาว อืม
ยางต้นเขาไม่น่าอะไร อืม
ปลาขาวปลาขาว
กินเนาะ
ตื่น
ตื่น
ขาว
ผมว่ายอผีนะคน เนี่ยเขาจะ โอ้ยเกิดอีโม่
ตัวที่อ่อนเนาะ ปลาคอพี่น้องปลาคอ นั่นดีแล้ว เรียบร้อยครับงามๆไปใส่บอลอด
ไปปลาดุก
ปลาคอ
นี่หมูเขา
พี่น้องตัวหนึ่งปลาขาว นั่น อืมทงดินแห้ง ใส่ อืมตัวนี้ทรงตัวงามพี่น้อง นี่ขาววิไทยครับผมนี่บุ้ยงามงาม ขาววิไทยตัวใหญ่ดี อีกวังหนึ่งรุ่นกัน รุ่นกันวังอีกวังหนึ่ง ครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วพลาดปลาคอใหญ่ว่างนี่แหละพี่น้อง
นี่เหรอมันตั้งที่เดียวกันเลย
ไม้มัน ปั่นมือว่าสิแก่ มือให้ได้นี่ครับอุ้ยตัวงามๆท่านบอกคือสวยแบบเนี้ย เฮ้ย โอ้ยท่านอยู่ อืม นี่ งามอยู่ เก็บอีกแต้ม
ยายว่าละ
โอ้
เดินเขาไม่ให้ ปวดขาหน่อย ครบตัว
กบหรือเขียดหรือดินแห้งเนี่ยกบติ
ครบตอนนี้กินแห้งก่อน ครบแท้ ตัวก็ตัวแห้งเลยครับ
อืม
ผมว่าตัวนี้เป็นตาซักกับเป็นตาซักอยู่อันนี้ตัวน้อยเลย ปลาขาว
เอาหน่อย
ที่แค่ขึ้นเลย อือฮึ อือฮึ โอเค
เอามาลุ้นกัน
ว่า
มองงาไม่นี่ละ
ตัวน้อยเฮ้ยตัว เอาหน่อย ตัวนี้ เป็นไง โอ้
น้ำผัดบอด อยู่บ่ ข้างงาไม่บ่
นี่ครับ
อ่านี่พี่น้อง งาม
อืมฮะ อืม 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 เราไปหาไม่ได้ ไม่ได้ไปหา
พูดอ่ะเสียงพูดอ่ะ
อย่างนี้
เสียงมุดอยู่ในอันนั้นพูดอ่ะ
งาน
<laughs> พูดอ่ะ
หาไม่
เสียงอ่ะ มาเฮ้ยเดี๋ยวผมก็แง่ได้หักใหม่บ่ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่หาไม่
โอ้หมุนอยู่ในหากใหม่พุ่น
หา เออ
โลเละโลเละอยู่
โจ๊กมันมองได้มีเสียง นี่เป็นเสียงเลย ไม่หาไม่ เนาะ ที่ซื้อคนเลยซื้อตัวหนาตัวเนี่ยเนี่ยหักเนี่ย นี่หักนี่แท้เลย หักแล้วนะ แล้วโจ๊กบนหักกัน โอ้ นั่นอยู่อีหลีหามไงตัวหนึ่ง
เสียเลยติ
เสียเลย
โอ้ยเอาอีกเอาอีกเอาอีก
นี่หักเดียวนี่นี่
เอาตั้งหลายหักเบิดเขาได้บ่
นี่นี่
มันเขาบ่ได้ติ
มันเข้าไปบ่
โอ้เสียเสย มาทานแต่
จับปืนพอดีถึงหัวพอดีเนาะ
มือปิงอีหลีติดิ
จับถึงหัวพอดีกันถือหัวขึ้นบ่ได้หรอก ผลหมุนอยู่เลย
ตัวใหญ่ๆไปใส่
มันอยู่ห่างไง ไงไปใส่บ่ ไอ้มันเป็นไง
หลีในหากเรามันบ่
เงี้ย
ดิ้นคือตัวน้อยเด้
นี่ห่างนี่เดี๋ยวอะไรออกให้เบิ่ง นี่ในห่างมันอยู่ในห่างมันดินว่าพูดอะคุณตึ๊บ
นั่นๆๆมองคุณนั่นล่ะพ่อนั่นน่ะ
เงี้ย
งมมึงดู
ว่างมก็ได้จะงมแล้วไปเนี่ย
เอาเธอจับถือหัวมันอีกเด้
อ่า
เมียนตัว
นี่ ของเนาะ ว่าอยู่ของอยู่ห่าง
มันตีเถียงแน่น
นั่นของอยู่ห่าง
ลองดูอยู่บ่
ตัวน้อย
ไปแล้วติ
ตัวหน่อยฮะ
<laughs> ทำไมก็ยังเสียดอยู่มาตรฐานดีดี
เอาไปซะ
มือเก่าอีดีตัวดิ
นี่นี่นี่ นี่นี่คือตัว นี่ปลาขาวเลย
เบิ่งผลงานพี่น้องนี่
ปลาตะเพียนหน่อยตัวนึงหัว
ไหนผลงานนะ ปลาทู
จะปลาขาว
โอ้ตัวงานมีดีปลาขาว
เนี่ยจะปลาขาว
ได้ปิ้ง
ได้ปิ้งได้ปิ้ง เปิดบ่อเอาย้ายสูบจังหวะนี้ครับอันนี้ไปห้อง เขาย้ายกว่ากัน
โอเคผมมาเบิ่งอยู่บ้านอีกครั้งนึง กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยครับผมเมื่อนี้ก็ถือว่าหมานคือเก่าพี่น้องหมานคือเก่าครับผม หาหาอยู่หากินกัน อ่า ส่องไฟใต้ป่าสักซุ่มครับผมหาอยู่หากินอ่ะมาเบิ่งผลงานนำกันครับผม นี่ครับพี่น้อง อ่ะ นี่ครับผมเบิ่งผลงานนำกันครับผม ได้ปลาตะเพียนใหญ่อีกแล้วพี่น้องปลาตะเพียนใหญ่ปลาคอ ปลาดุกแต้มหนึงครับผมแล้วก็ ปลาขาวครับปลาขาวหลายอยู่พี่น้องปลาขาวได้ปิ้งได้หยังอยู่อ่า นี่ครับผม ก็ถือว่าหมานครับพอได้อยู่ได้กินครับผม ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินเนาะครับพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณทุกการรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณหลายครับผมเจอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณครับ